เนี่ย
สะพานทอด
ครับผม
เนี่ย
สะพานทอด
ครับผม
ขอบคุณค่ะ น้องเขาให้เกลือนู่น ตรงนู้นนาน้องเขา น้องบอกว่าให้ ไม่รู้จักชื่อน้องก็เลย นี่ค่ะ คนไทยใจดี ให้เกลือด้วย เขาเรียกว่าดอกเกลือ ไปทำแกงได้ใช่ไหมพ่อ ไปพ่อเราไปจอดตรงนู้น
แพงแน่
ฮะ รู้ได้ไง
ก็เนี่ยดอกเกลือเนี่ยแพงที่สุด
จริงเหรอ โอ้ นี่นี่นี่
ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ น้องเขาบอกว่าไปจอดเดินตรงนั้นได้ ตรงเล้าเกลือนาของเขาเองค่ะ เอ้ยเล้าเกลือของน้องเขา น้องเขาขออนุญาต นู่นเขาเข้าอ๋อบ้านเขาอยู่ตรงนู้นพ่อเขาเข้าซอยนู่นไป เขาอนุญาตให้มาถ่ายได้ ไม่มีหมาด้วยเขาบอก เรากลัวหมาอย่างเดียวนี่ค่ะ นี่คือเล้าเกลือมาดูใกล้ๆเลย อ๋อ นั่นน่ะ เกลืออยู่ในนู้น แสดงว่าเขาขายดีนะพ่อเนาะ
ใช่
เขาเก็บไว้อย่างนี้
ที่แพงที่สุดนะ
ดอกเกลือนี่จะแพงใช่ขาวมากอะแต่นี่จะเป็นสีเทานี่นี่เขานอนตรงนี้ เขาให้ก็เอา เขาอุตส่าห์ให้ นี่น้ำจะเป็นฟองแบบนี้นี่ เขาตกผนึกใช่ไหม
กำลังตกผนึก
อันนี้กำลังตกผนึกเลย เป็นอย่างนี้ ขอบขอบนี่ก็จะเป็นเกลือค่ะ อยากจะจับจับได้ไหมเนี่ย เอามือจิ้มได้ไหม
ได้ได้ก็ลองดูเลย
นี่เลยไม่กล้าหรอกพ่อแม่
นี่ไงก็จับตรงขอบขอบขาวเนี่ยแหละ
เนี่ยตรงนี้พ่อ ถ้าลมมามันจะเป็นฟองแบบเนี้ย
ใช่
มุมนี้จะเป็นฟองแบบนี้เลย นี่
บอยเดินเล่นได้
ปีนเดินเล่นถ่ายรูปได้อ่ะพ่อถ่ายแม่หน่อย ตรงเนี้ยแข็งมากเลยนี่ค่ะ จิ้มแล้วมันตกตะกอนแล้ว แต่ตรงนี้เป็นน้ำอยู่นี่นี่ ข้างในจะเป็นจุบยุบยุบยุบโอ้อันแต่ตรงนี้มาแข็งมาก แต่ตรงเนี้ยจิ้มทะลุเลย ว้าวนั่นน่ะ ตรงกลางนั้นเป็นตกผนึกเป็นกระปุ่มกระป่ำเลย
นี่เขาไปเก็บดอกเกลือไง
นั่น ดอกเกลือก็อยู่ตรงกลางนี่ใช่ไหมสีขาวๆนี่คือดอกเกลือใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
ได้
ใช่
อันนี้ยังไม่มาอันนี้
นู่นมีพระจันทร์อยู่บนนู่นด้วย ว้าว นี่นี่นี่พระจันทร์ท่ามกลางบ่อเกลือ ตรงนี้ก็จะเป็นเล้าเกลือ <laughs> หน้าก็ <laughs> คนบ่อเกลืออะเนี่ยตกผลึกละแต่ตรงนู้นจะตกกว่านะที่เขาเมื่อกี้เนาะ
ใจดีจริงๆนะใจดีเหมือนจ๋านะ
ก็นะ ข้างในเป็นตะปุ่มตะป่ำพ่อ
อืม
โอ้นี่ไงพ่อเนี่ยเป็นเม็ดเกลือ
3 นาทีแล้วนะเปลี่ยนอันใหม่ไหม
ก็เดินมา ไม่ปิดไว้ก่อน
โอเค
เนี่ยลักษณะที่มันตกผลึกแล้วพ่อมาดู เนี่ยตรงในน้ำเนี่ยนะจะเป็นตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำ
หยิบขึ้นมาก้อนหนึ่ง
พอเราหยิบขึ้นมา ก็จะเป็นก้อนใหญ่อย่างเงี้ยนี่ แต่ถ้าดอกเกลือคืออยู่ข้างบนอย่างนั้นใช่ไหมที่น้องเขาบอกเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้มันจะเป็นสี ขาวออกเทาๆนะคะ
อืม
เนี่ย อุ้ยเต็มเลยเนี่ย หยิบขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่เกลือที่ เขาคงจะไปบี้ให้พอบี้ก็หลุดออกนะ
ใช่
พอเราบี้เขาก็จะออกอย่างเงี้ยค่ะนี่ ขาวเชียวว่าดูนี่
อืมอืม รู้ละ
เห็นปะ
เห็น
มีกลิ่นทะเลอ่ะ กลิ่นเหมือนปลาทะเลอ่ะ กลิ่นไอทะเลเกลือทะเลจริงเนาะ
อืม
เนี่ยตรงนี้เป็นตะปุ่มตะป่ำนี้ถ่ายหน่อย
เห็นแล้วถ่ายแล้ว
มาถ่ายใกล้ๆนี่
ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายใกล้ๆเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยไง
หยิบขึ้นมาก็จะเป็นเกลือเป็นก้อนเป็นก้อนไงแต่เขาก็จะรอให้น้ำแห้งก่อนใช่ไหม
อืม โอเค
นี่
ใช่เดี๋ยวมันก็ระเหยไง
นี่
อืม
โอ้ย ไม่เคยเห็น
โอเค เดี๋ยวต้องไปล้างมือด้วยเพราะว่าเมื่อกี้น้องขนาดน้องก็จับเกลือก็ต้องไปล้างมือเห็นไหมเขามีน้ำละเออ
ใช่ปะ มันเค็มไง
ใช่5 นาทีละ
เยอะๆ
ฮะอีกกี่นาที
8 นาที
โอเค
แต่เนี่ย ใช่ไอ้สัตว์เหรอ ตรงนี้แห้งแล้ว
แห้งแล้วไง ตอนเนี้ยเขาก็จะมาเอาเกลือเนี่ยนะเขาก็ทำทีละอันไงทีละคันเขาเรียกว่าทำทีละคัน
ทำทีละประตูนู้น เขาบอกว่าอยาก เขารู้เลยว่าเราจะมาถ่ายรูปอ่ะ
อืม
เพราะมันจะกัดมือแน่ๆเลย
ใช่ ก็เดี๋ยวเรา8 นาทีแล้วเราก็กลับได้เลย อ่ะ
เนี่ยตรงนี้เป็นสีแดง
โอเค
เขาปล่อยน้ำ
อืม
นี่ลงมานี่ให้มันแห้งถ้ามันให้มันตกผลึกใช่ปะ
อืม
ตรงกลางตกผลึกเกือบหมดแล้ว
อืม
อันนี้เป็นลูกนาเกลือขนาดแท้
อืม
สันนิษฐานเอาแล้วว่านี่ท่อเชื่อมต่อกันเนาะ
ใช่
เนี่ยท่อ แต่มันเหนียวเหนียวไงไม่รู้อะ นี่ปลาเลยเนาะปลาตายเนาะ
อืม นี่หน่อยเลย
เกลือ เราต้องเดินดีๆจะได้ไม่ลงไป
ใช่ใช่
ทำนี่ดีนะไม่ได้ลงไปในเกลือเลยเนาะ ไปล้างดีๆแบบ
ฮะ
ไปล้างไม่ล้าง
ไม่ล้าง ล้างก็มันก็ละลายอะดิ
ภาพใหญ่มันไม่ละลาย
ละลาย ยังยัง
ใช่ใช่เมื่อเช้าเห็นเขาหาบ
เนี่ยยังผมขึ้นผมเรียนะ